มาถึงตอนที่ 1088 แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ 20 ซึ่งเป็นเรื่องราวหลังจากจบภาควาโนะนะครับโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าความฝันของลูฟี่ซึ่งคลิปนี้เราก็จะสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ เปิดตอนมาก็ได้มีการแนะนำ2ตัวละครอย่างมือขวาของเจ้าแห่งโจรสลัดราชานรกซิลเวอร์เลลี่และจักรพรรดิ2รุ่นก่อนของอเมซอนลิลลี่อดีตกัปตันกลุ่มโจรสลัดคูจาชาคุยาคุหรือที่เราเรียกกันว่าแช็กกี้นั่นเองนะครับโดยพวกเขาทั้งสองนั้นอยู่ที่เกาะสตรีอเมซอนลิลลี่กับแฮนค็อกและก็คนอื่นๆจากนั้นแช็กกี้ก็บอกแหละครับว่าโชคดีจริงๆที่รอดมาได้และความก้าวหน้าก็ทำให้ผู้คนนั้นเดือดร้อนจริงๆเพราะเรือรบติดหินไคโลของเวก้าพังเลยทำให้คัมเบรนั้นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วจากนั้นเลลี่ก็ได้พูดตามตรงเลยแหละครับว่าเพราะสถานการณ์แบบนี้พวกเขาถึงได้รอดมาได้และเขาก็แก่ปูนนี้แล้วจะให้มาสู้กับหนวดดำซึ่งหน้าในตอนนี้ก็คงไม่มีทางเอาชนะได้หรอกจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ย้อนกลับไปในตอนที่หนวดดำมาจับตัวของแฮนค็อกเอาไว้นะครับซึ่งในตอนนั้นหนวดดำก็ได้บอกแหละครับว่าพลังของแฮนค็อกนั้นช่างวิเศษจริงๆสามารถทำให้คนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและทำอะไรไม่ถูกแต่เขาก็มีชื่อเสียงเรื่องทำเพื่อพวกพ้องเหมือนกันและอยากจะรบกวนให้เธอนั้นคลายพลังลงด้วยซึ่งแฮนค็อกก็บอกแหละครับว่าถ้าอยากให้พวกนั้นคืนสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ปล่อยมืออันสกปรกของเขาออกไปซะซึ่งในตอนนี้โคบี้ก็คิดหนักเลยครับว่าเขาควรจะทำยังไงดีเพราะชีวิตของทุกคนอยู่ในมือของหนวดดำและในขณะเดียวกันก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนั่นก็คือซิลเวอร์เลลี่นั่นเองนะครับจากนั้นหนวดดำก็หันไปพูดกับโคบี้ว่าทำไมมันถึงไม่จบไม่สิ้นสักทีและได้ขอบใจโคบี้ที่ช่วยดูแลในตอนคดีล็อกกี้พอร์ตซึ่งก็เป็นเพราะเขาเลยทำให้หนวดดำโค่นหวังจื้อลงได้แล้วกลายมาเป็นบอสใหญ่ของกองโจรสลัดจากนั้นหนวดดำก็ได้ถามโคบี้ว่าถ้าเขาปล่อยแฮนค็อกเขาคิดว่าเธอจะคืนสภาพให้กับพวกพ้องของพวกเขาดีๆหรือเปล่าซึ่งโคบี้ก็บอกแหละครับว่าถ้าทหารเรือของพวกเขาไม่คืนสภาพเขาก็คงจะลำบากเหมือนกันจากนั้นแฮนค็อกก็ต่อรองกับหนวดดำและโคบี้นะครับว่าถ้าหากพวกเขายอมกลับไปแต่โดยดีเธอก็จะคืนสภาพให้กับพวกพ้องของเขาแต่แล้วหนวดดำก็บีบคอของแฮนค็อกแน่นขึ้นและบอกว่าไม่เชื่อนะครับเพราะถ้าหากเขาปล่อยมือเธอก็จะทำให้เขากลายเป็นหินไปด้วยและทุกอย่างก็จะจบสิ้นเพราะถ้าหากจะพูดกันตามตรงไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะต้านทานพลังของเธอได้ซึ่งมันก็ทำให้หนวดดำลำบากใจไม่น้อยนะครับแต่การฆ่าเธอก็คงจะเป็นทางออกที่ดีกว่าแต่โคบี้ก็ได้ห้ามเอาไว้และบอกว่าทำแบบนี้มันเป็นการสูญเสียที่มากเกินไปและแล้วราชานรกเลลี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับฮาคิราชันนะครับซึ่งมันก็ทำให้หนวดดำนั้นถึงกับตกใจตาค้างเมื่อได้เห็นเลลี่ซึ่งเลลี่ก็ได้ขอโทษแฮนค็อกนะครับที่เขามาสายไปหน่อยจากนั้นก็ชักดาบออกมาพร้อมกับปลดปล่อยฮาคิราชันอย่างมหาศาลจากนั้นเลลี่ก็ได้พูดกับหนวดดำว่าเจ้าเด็กฝึกหัดของหนวดขาวถึงแบบนี้จะดูไม่เป็นผู้ใหญ่แต่เขาก็เหม็นขี้หน้าหนวดดำเอามากๆเลยนะครับซึ่งก็ทำให้หนวดดำและโคบี้รวมถึงคนอื่นๆต่างก็หวาดกลัวเลลี่กันยกใหญ่เรียกว่ายิ่งกว่ากลัวผีซะอีกนะครับจากนั้นฮาคิราชันของเลลี่ก็ได้สงบลงและเขาก็บอกให้แฮนค็อกนะคลายพลังให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งเขาจะคอยดูให้และห้ามใครทำอะไรทั้งนั้นและเมื่อทุกอย่างจบลงก็ไปจากเกาะนี้ซะจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งเลลี่ก็คิดว่ากองทัพเรือน่าจะให้พวกแปซิฟิต้านั้นมาแทนที่พวกเจ็ดเทพโจรสลัดและพวกน้องๆของแฮนค็อกก็ได้สังเกตเห็นนะครับว่าหนึ่งในนั้นมีหน้าตาเหมือนกับแฮนค็อกตอนเด็กๆเลยจากนั้นก็มีเรือลำหนึ่งของกองทัพกำลังจะเข้าเทียบท่าที่เอ็กเฮดซึ่งต่อมาก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะสตรีอเมซอนลิลลี่พร้อมกับหนังสือพิมพ์ประกาศนะครับว่าวีรบุรุษคดีล็อกกี้พอร์ตนาวาเอกโคบี้ได้ถูกกลุ่มโจรสลัดของสี่จักรพรรดิหนวดดำลักพาตัวไป และยังไม่รู้ชะตากรรม จากนั้นก็ตัดภาพมาที่แกนไลน์ที่อาณาจักรคามาบัคคะนะครับ ซึ่งตอนนี้โคอาล่าและคนอื่นๆในคณะปฏิวัติกำลังอ่านข่าวเรื่องที่ซาโบนั้นสังหารราชาคอบบ้า และทุกคนต่างก็พากันโวยวายกันใหญ่เลยนะครับที่ซาโบนั้นทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วง แต่คาราซุก็เชื่อว่าซาโบจะไม่ทำแบบนั้น ส่วนดากอนพ่อของลูฟี่นะครับก็บอกว่าซาโบนั้นคงจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากเขาสังหารราชาคอบบ้าจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร เขาก็จะไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาด จากนั้นดากอนก็ถามกับคุมะนะครับว่าเขาเห็นอะไรกันแน่ ซึ่งคุมะก็ได้แต่พูดว่าน้อมรับคำสั่ง น้อมรับคำสั่ง แต่แล้วก็เป็นซาโบนะครับที่ติดต่อมาหาพวกเขา ซึ่งในขณะเดียวกันทางด้านกองทัพเรือก็กำลังดักฟังสัญญาณอยู่แล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้ โดยคนที่รับสายก็คือโคอาล่านะครับ ซึ่งซาโบก็ได้ขอโทษที่ทำให้พวกเขาต้องเดือดร้อน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ ซึ่งลูฟี่ที่รู้ข่าวของซาโบก็ปวดกระบาล และคิดว่านี่ต้องไม่ใช่เรื่องจริง เพราะไม่มีเหตุผลที่ซาโบจะฆ่าพ่อของวีวี ซึ่งทางด้านโรบินก็คิดเช่นนั้นนะครับ เพราะศัตรูของกองทัพปฏิวัติก็คือเหล่าชนชั้นสูงของโลกไม่ใช่เหล่าราชา ส่วนทางด้านซันจิก็ร้องไห้อย่างหนักนะครับเพราะเป็นห่วงวีวี จากนั้นลูฟี่ก็บอกกับทุกคนว่าพวกเขาควรจะไปอาณาจักรลาบัสตาเดี๋ยวนี้ แต่โซโลก็บอกเลยครับว่าไปที่นั่นตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร เพราะราชาคอบบ้าก็ตายไปแล้ว แถมวีวีก็หายสาบสูญอยู่ที่แมรี่จัว ลูฟี่จึงบอกให้ไปที่แมรี่จัวนะครับ จากนั้นโซโลก็ได้เถียงกันกับลูฟี่นะครับว่าลูฟี่คิดที่จะบุกไปที่รังของศัตรู ซึ่งโซโลก็ได้ถามนะครับว่าเขาคิดที่จะเปิดศึกกับศูนย์หลักของกองทัพเรืออย่างนั้นหรอ ลูฟี่จึงบอกว่าเขาน่าจะสู้ และถามกับโซโลว่าเขากลัวอย่างนั้นหรอ เมื่อเห็นลูฟี่กำลังขาดสตินะครับโซโลก็ได้บอกให้ลูฟี่นั้นสงบสติอารมณ์ก่อน ส่วนคนอื่นๆก็ร้องไห้ออกมาเพราะสงสารวีวีนะครับ ลูฟี่เลยบอกให้ไปช่วยเธอกันเถอะ โซโลจึงบอกให้พวกเขาพอสักที และถามกับลูฟี่ว่าตอนที่เกิดเรื่องกับเอสเขาเคยพูดว่ายังไง ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นลูฟี่ก็ทำหน้ามุ่ยนะครับ ซึ่งโซโลก็บอกว่าลูฟี่นั้นเคารพในการใช้ชีวิตของเอสมาก และจะไม่ทำอะไรจนกว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายจริงๆ และโซโลก็ยังบอกอีกนะครับว่าการที่ลูฟี่ตีโพยตีพายแบบนี้ก็เท่ากับดูถูกวีวี ซึ่งถ้าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตื่นตูมจะดีกว่า ลูฟี่จึงได้โวยวายแล้วก็บอกว่าตื่นตูมนิดหน่อยไม่ได้หรือยังไง พร้อมกับด่าโซโลว่าใจยักษ์ใจมาร และทุกคนก็พากันรุมด่าโซโลนะครับ ซึ่งเอาจริงๆโซโลก็โกรธนะครับที่โดนว่าแบบนั้น แต่โซโลกลับด่าแค่ซันจิว่าเงียบไปเลยไอ้เบอร์สี่ทำให้ซันจิเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธนะครับแล้วก็ได้เข้าตะลุมบอนกับโซโลจนวุ่นวายกันยกใหญ่ ซึ่งในขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับโรบินก็ได้อ่านข่าวเพื่ออัปเดตสถานการณ์ของโลกภายนอกให้พวกลูฟี่ฟัง ซึ่งในตอนที่พวกเขาอยู่ที่แคว้นวาโนะเกิดเรื่องขึ้นมากมาย รวมไปถึงการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดทำให้เกิดองค์กรใหม่ที่ชื่อคอสกิลขึ้นมา และถือกำเนิดสี่จักรพรรดิคนใหม่อย่างตัวตลกบากี้ ซึ่งเรื่องนี้ลูฟี่นั้นไม่เชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องจริง และคิดว่าคงเป็นข่าวปลอม ตัวโรบินก็บอกว่าอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่าง แต่โรบินก็ยังบอกนะครับว่ามีรายชื่อที่เกี่ยวข้องกับลูฟี่ที่ปรากฏอยู่บนข่าวด้วย โรบินจึงถามนะครับว่าอยากจะฟังไหม ลูฟี่เลยให้โรบินตัดสินใจนะครับ และถ้ามีอะไรที่น่าเป็นห่วงก็บอกเขาแล้วกัน ลูฟี่จึงเลือกที่จะไม่อ่านนะครับ จากนั้นลูฟี่ก็ได้เล่าความฝันของเขาที่เคยบอกกับเอสและก็ซาโบในตอนเด็กให้ทุกคนฟัง แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าความฝันนั้นมันคืออะไรกันแน่ ส่วนพวกเพื่อนๆของเขาเมื่อได้ฟังความฝันของลูฟี่นะครับต่างก็มีทีท่าที่ต่างกันออกไป จากนั้นอุซปก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเรื่องแบบนี้จะไปทำได้ยังไง ลูฟี่เลยบอกว่าถ้าได้เป็นราชาโจรสลัดก็อาจจะทำได้ ซึ่งลูฟี่ก็แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงไม่เคยเล่าให้พวกเขาฟังเลย อุซปเลยตอบกลับไปนะครับว่าถึงไม่เล่าก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงก็ทำมันได้อยู่แล้ว จากนั้นลูฟี่ก็นึกออกนะครับว่าเรื่องนี้เขาเคยเล่าให้แชงเอสและซาโบฟังเท่านั้น โรบินจึงถามนะครับว่าพวกเขาว่ายังไง ลูฟี่เลยบอกนะครับว่าพวกเขาก็พากันหัวเราะกันหมด โดยเฉพาะแชงค์นะครับหัวเราะจนน้ำตาไหลเลย แล้วในหาในตอนที่ 1088 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ